เราต้องการความจริงฮะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ตรงไปตรงมาเราถึงต้องการความจริงแล้วต้องการความถูกต้อง แล้วยอดเก็บเงินไม่ใช่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนที่ได้เงินจากคนส่วนใหญ่ของประเทศไปมันเป็นหลัก หลายพันหลายหมื่นหลายแสนล้านบาทต่อปีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามไปที่อธิบดีกรมสรรพากรว่าคุณตรวจสอบยังไงและเงินมหาศาลอย่างนี้ทำไมไม่ไม่เสียภาษี อาจจะมีอ้างว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมของศาสนาไม่เสียภาษีแต่อย่าลืมนะครับมันมีกฎหมายบางข้อว่ายอดเงินต้องไม่เกินเท่าไหร่นะฮะถึงไม่เสียภาษีนะครับแต่ถ้าเกินหลักร้อยล้านหรืออะไรสักอย่างมันเสียภาษีนะฮะ หรืออะไรสักอย่างมันมีตัวเลขอยู่ที่รัฐสภาเคยพูดอยู่ที่คนของกรมสรรพากรเคยพูด อยู่ที่เราไปกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ห้าเดือนผ่านมาแล้วยังไม่มีคำตอบครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวทำความเห็นก่อนแต่ท่านก่อนครับพี่ประภาส ห้าเดือนผ่านไปแล้วที่เราไปยื่นครับแล้วอธิบดีกรมสรรพากรยังไม่ยังไม่แจ้งผลออกมาเนี่ยพี่ประภาสรู้สึกยังไงครับ
ถ้าถามผมผมขัดใจมากเลยสรรพากรเนี่ย จริงๆนะ ตัวเขาเองก็เสียภาษี แล้วห้าล้านไม่เสียภาษีเนี่ย คุณตอบผมได้ไหมว่าเขามี เขามีบุญคุณอะไรก็คุณเอาเอางี้เลยยกตัวอย่าง เขาไม่ได้สร้างชาติสร้างแผ่นดินให้คุณอยู่เขามาอาศัยคุณอยู่ นะแล้วเขาสามารถไม่เสียภาษีแล้วเขาก็เดินลอยชายแล้วเขาเยาะเย้ยพวกคุณด้วยแล้วพวกคุณก็ รับราชการ คุณไม่ปกป้องทรัพย์สินแผ่นดิน คุณยังส่งเสริมให้อีก ถ้าคุณจะปกป้องทรัพย์สินแผ่นดิน หรือคุณจะเห็นแก่ชาติบ้านเมืองคุณต้องเก็บภาษี
นอกจากไม่เสียภาษีแล้วนะฮะ ยังมีการเอางบประมาณแผ่นดินนะครับจำได้ไหมครับผ่านกระทรวงต่างๆเกือบทุกกระทรวงฮะไปสนับสนุนกิจกรรมฮาลาลทั้งหมดด้วยหลายหลายพันล้านหลายหมื่นล้านนะครับโดยไม่ต้อง ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยแล้วยังมีข้าราชการต้องไปช่วยเชียร์ให้อีกครับเอาเวลาราชการไปช่วยเชียร์เรื่องฮาลาลเนี่ยเขาอีกสุดยอดเลยฮะแล้วแล้วนอกจากนั้นนะครับ มันไม่ได้เก็บแค่เงินอย่างเดียวนะฮะ ยังวางสเปคไว้เรียบร้อยว่าบริษัทไหนที่ติดฮาลาลเวลาจะซื้อวัตถุดิบต่างๆทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทที่ติดตาฮาลาลด้วยกันด้วย เพราะไม่งั้นแล้วจะ ใบอนุญาตฮาลาลอาจจะถูกดึงถูกถูกปลดออกเพราะเขาจะมีที่ปรึกษาฮาลาลทุกเดือนไปตรวจสอบโรงงานเพราะฉะนั้น เมื่อบริษัทไหนมีติดตาฮาลาลเขาจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเป็นบริษัทที่มีฮาลาลด้วยกัน มันกลายเป็นผูกขาด ธุรกิจเลยนะฮะบริษัทหนึ่งติดถ้าจะซื้อจะขายก็ต้องเป็นฮาลาลฮาลาลหมด แล้วทำถ้าทำในประเทศรัฐอิสลามไม่มีใครว่าหรอกฮะแต่นี่มันอยู่ในเมืองไทยเมืองพุทธ เท่ากับบังคับให้คนพุทธลงผู้ประกอบการพุทธก็ต้องไปติดตาฮาลาลเหมือนกันไม่งั้นจะขายไม่ได้ นะครับเพราะว่าบริษัทเขาจะซื้อก็ต้องเป็นตาฮาลาลด้วยกัน นะฮะจะซื้อน้ำตาลซื้อเกลือซื้อน้ำปลาซื้อซีอิ๊วซื้ออะไรก็แต่ก็ต้องเป็นฮาลาลด้วยกัน เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวโดนโดนถอนใบอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ย
แล้วนอกจากนั้นครับหลายตำแหน่งหลายอาชีพ นะครับที่อยู่ในโรงงานอยู่ในบริษัทก็จะต้องเป็นมุสลิมทำงานด้วย กลับกลายเป็นวางสเปคว่าต้องเป็นอิสลามทำงาน แล้วแรงงานไทยส่วนใหญ่ของเทศของพุทธของจีนของทุกอย่าง ก็กลายเป็นตกงานหมดแล้วฮะ เท่ากับว่ามันไม่ใช่แค่แค่ตาสัญลักษณ์อย่างเดียวครับมันเป็นใบเบิกทางที่กลืนเผ่าพันธุ์คนทุกศาสนาหมดเลยนะฮะ